โปรในเกม Forsaken ผมนี่เจอมาหลายอย่างแล้ว ทั้งโปรวิ่งเร็ว กับโปรที่ สามารถ ทะลุ map ได้ ซึ่งวันนี้ผมก็มาเจออีกคลิปหนึ่งที่ผมผมถ่ายมาแล้วผมก็ไม่ได้เอามาลงที แล้วนี่คือโปรที่ผมเจอ ที่เป็นที่เล่นตามปกติที่เป็นส่วนมาก ก็จะโปรโปรแต่ประเภทนี้ก็มีหลายนิสัยนะครับก็เขาจะมาป่วนผู้เล่นหรือว่าเขาจะมาอันนี้อะไรแก หรือว่าเขาก็มาป่วนประสาทนะ อย่างที่คลิปนี้ที่ผมเปิดอยู่ ซึ่งคลิปนี้ผมก็มันมันมีคลิปหนึ่งที่ผมต้อง อัดแล้วก็เจอคลิปนี้ก็ ผมถ่ายไว้แล้วก็ผมก็ต้องเอามาลงช่อง อ่า นี่ก็คือบุคคลที่เล่นโปรแล้วก็ถูกแบนไปที่เรียบร้อยนะอ่า ก็ คลิปนี้ที่อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ ผู้เล่นโปรคนนี้เขาก็ออกไปที่เรียบร้อยแล้ว อันผมก็ ไม่มีอะไรก็ จะจะตัดเสียงจากตอนนี้เลยแล้วกันโอเค อันมีเพลงมันจะนั้นเกินไปโอเคบ๊ายบาย เล่นอะไรก็ไม่รู้ ดูสิ เล่นโปรก็เล่นอีก โอ้ย เล่นแค่ยี่สิบสามชั่วโมง เล่นเพราะโปรเนี่ยเก่งเพราะโปรเนี่ยแหละ โอ้โหปั่นเครื่องก็ไวไว
I can't stop winning.
ดู
I can't stop winning.
อ่า แล้วก็ไปไงต่อ ทำไงครับ อ่าจนเดินวิ่งไปปกติอืมทำเป็นแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนียนเนาะ <laughs> มันไม่เห็นอะไอ้เหี้ย กระโดดโลดเต้นเลยไอ้เหี้ย กระโดดข้ามกระโดดตีลังกา ดูสิ ถามหน่อยวิ่งไปเพื่ออะไรครับฆาตกรอยู่ไกลแล้วยังวิ่งอยู่เลยยังวิ่งไม่หยุด อ่ายังวิ่งไม่หยุดอ่าอ่าวิ่งต่อวิ่งต่ออ้าว อ่าวิ่งแล้ววิ่งแล้ว อ่าอ่าวิ่งไปวิ่งมาอ้าวฆาตกรตีไม่โดนนะอ้าว อ้าวเอาตาเอาเจ็บเจ็บเอา เอ้ยตีไม่โดนเออตีไม่โดนตีไม่โดน อ่า
I can't stop winning.
อ่าเอา
I can't stop winning.
ดูครับดูดู
Oh, dang it.
เนี่ยแหละ ชีวิตของผู้เล่นที่เล่นโปรครับประมาณเนี้ย ยิงไม่โดนเลยฆาตกรเปิดตาแดงแล้วก็กินยำยำยำอ่าตา เดี๋ยวร้อยเสร็จปุ๊บอ่าเดนเงีย
I can't stop winning.
อ่า I stop learning อ่า โอเคแล้วก็ I stop learning แล้วก็เอาถือยาเอาให้เพื่อนอ่าดีเป็นคนดีเหลือเกิน
I can't stop winning.
อ่า เสร็จไงต่อ ดูหน้า ดูก่อนอ่าดูดูใหม่อ่าเนี่ยเนี่ยยี่สิบสามชั่วโมงเห็นไหมเล่นในโทรศัพท์ด้วย ชื่อนี้ใครเห็นก็ไปแบนด้วยนะครับไปไปกด report ด้วยนะครับอืม อ่ากินน้ำอ่าโยนเหรียญต่อ อ่าโยนเหรียญต่อ โยนเหรียญต่ออ่า ทำไมโชคร้ายอย่างเลยเนี่ยโยนเหรียญแล้วโอ้ย โอเคเดี๋ยวโอเคโชคดีละอ่าโชคดีสามสองรอบแล้วอ่า อ่าทำไงครับ ทำไงครับอ่า อ่าครับดูดูครับดูครับว่าคู่ต่อสู้กันอ่ายิงแม่นด้วยโอ้ย ดีจริงๆครับตอนนี้โอ้ย แล้วก็หนีขึ้นบ้านหนีขึ้นนี้แล้วแล้วก็ฆาตกรอ่ามาดูฝั่งฆาตกรมั่งเป็นไงมั่งอ่าไล่นูบนะครับฆาตกรยังฆ่านูบไม่ได้เลยครับตอนนี้ อ่าฆ่าได้แล้วครับอ่าเสร็จเรียบร้อยหนึ่งคน ฆาตกรจะเล็งใครครับอ่าไม่เล็งโอเคล้อหลอกไป แล้วก็ไปเล็งเอเลียสครับอ่า เขาเล็งเอเลียสแต่เอเลียสฉลาดนะครับอ่าไม่ลงแล้วก็อ่าฆาตกรไม่ไม่ขึ้นด้วยอ่า ไล่ไม่ทันแล้วแหละ เอเลียสคนนี้เขามี step จุ๊บที่ดีมากเลยนะครับอืม stamina ก็เลี้ยงดีด้วยอ่าจุ๊บอืมจุ๊บอีกจุ๊บอีกอ่าแล้วก็เสร็จอ่าแล้วก็ยิงอ่ายิงไม่โดนรอบนี้กาผิดอ่ากระโดดเออกระโดดเลยกระโดดเลย โอ้โห ฆาตกรไม่เห็นก็ว่าแล้วเมื่อกี้เห็นเต็มๆเลย อารมณ์ยังยังมีอารมณ์มาไล่ต่อ <laughs> เป็นผมนี่ผมฆ่าตัวตายตายนานแล้วเนี่ย โอ้โห ดูครับอ่าโยนเหรียญต่อเลยอ่า ไม่ต้องโยนแล้วมั้งชนะแล้วแหละ สิบสิบนาทีแล้ว ดูที่ว่าเขาจะโชว์ความสามารถตัวเองได้ขนาดไหน ความสามารถปั่นเครื่องนี้ก็ให้ให้อันดับหนึ่งแล้วนะอ่าดูของตัวเองครับสิบห้าวัน ดูไอ้นี่ยี่สิบสามวันยี่สิบสามชั่วโมงเออพูดผิด พูดผิดไปได้โอเค ปิดเลยเห็นอย่างนี้แล้วเห็นอย่างนี้แล้วรับไม่ได้เดี๋ยวเป็นฆาตกรเดี๋ยวเราแพ้เห็นอย่างนี้แล้วรับไม่ได้ต้องปิด ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอันนั้นเดี๋ยวมันจะได้ใจถ้าไม่เล่น ไม่เล่นครับไม่เล่นต้องให้มันต้องให้เล่นก่อนอ่า ดูครับขี้โกงมากเลยนะครับอืมเอาดูใหม่นะครับอ่าเห็นไหมเวลาขยับแล้วเห็นไหมขี้โกงเห็นไหม ชนะเป็นฆาตกร แค่ห้าสิบชนะแค่ชนะห้าสิบสาม โอ้พระเจ้าเอาชีวิตรอดได้หนึ่งร้อยห้าโอ้เก่งเกินเก่งเพราะโปรเลยเนี่ย อ่าแล้วก็รอครับอ่าแปดเจ็ด หก โอเคขี้เกียจนับแล้วเอางั้นดันดูดูดูเห็นไหมคนอื่นยังไม่ขนาดนั้นเลย อันนี้คนเดียวนะเนี่ยเล่นเก่งมากเลย อ่าต่อไปโนรินะครับอ่า โนริเป็น ดูที่ว่าครับเป็นไงครับอ่าไม่เล่นด้วยอ่าไม่เล่นด้วยอ่า เหมือนรู้เหมือนรู้ ก็เลยไม่เล่น หรือว่าโชว์ความสามารถพิเศษหรือเปล่าอ่าดูคนอื่นเล่นก่อนแล้วก็ได้อ่าดูครับชีวิตอ่ามันเดินนะอ่าเห็นไหมเห็นไหม เนียนนะครับเนียนเนียนเนียน ถ้าผมไม่ถ้าผมถ้าผมไม่ตายนี่ผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าเล่นโปรเนี่ย ผมมันเล่นนึกว่าเล่นนึกว่าเป็นคนเล่นเก่งแบบ เพเวอร์อ่าอันนี้ผมข้ามมานะครับ อ่าต่อไป มันต่อไปน่าจะเล่นแล้วแหละโอเค วัน เอ็กซ์ รอบนี้ โอเค แล้วเราก็มาดูต่อ เดี๋ยวดูก่อน โอเค อยู่ในเซิร์ฟ อ่า โอเค อ่า เนี่ย เจอแล้ว มาถึงก็เจอเลย อ่า ดูสิครับ รอบนี้เขาจะเล่นโปรไหมครับ เปิดมาถึงเขาวิ่งไม่หยุดเลยนะครับ โอ้โห โชว์เทพจัง เปิดมาวิ่งไม่หยุดเลย สนา stamina มี infinity แล้วไงครับ ดูครับ ปั่นเครื่องแป๊บเดียวครับ ดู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 ความไวของปั่นเครื่องนะครับ เห็นไหมครึ่งหลอดแล้ว เออ เห็นไหมเอิบ แล้วก็เติบเลย อ่า เรียบร้อย โยนเหรียญต่อด้วย แล้วก็วิ่งต่อ โอ้โห วิ่งหาเครื่อง แล้วมีใครจะใช้สามารถอันนั้นได้วะ โอ้ ดีแล้วผมไม่ได้เป็นอ่ะ ดีแล้วผมปิดไว้อ่ะ อืม อ่ะดูครับ อ่า อ่า นานนาน นาน อืม ยิงแม่นด้วย กะถูกนะเนี่ย
I can't stop winning. Oh,
เล่นโปรแล้วยังกะถูก โคตรเก่งเลย โอ้โห
I can't stop winning. Oh, dang it.
เป็นผมนี่ผมกะไม่ค่อยถูกเนี่ยเล่นเชน ต้องกะแบบใกล้ๆหน่อย แล้วก็แบบอันนั้นเลย แต่ถ้าถ้าอยากอยู่ไกลๆต้องดวงนะต้องต้องแบบว่าจะยิงแม่นไหม ถ้าฆาตกรเห็นคือฆาตกรหลบได้ อ้าว ปั่นเครื่องคนยิงโคตรไวเลยครับ ปั่นแค่สองปั่นปั่นแค่สามวินาที ปั่นแค่สามวินาทีเต็มแล้ว อ่า ปั่นดูครับ อ่า ดูนะ เสร็จแล้วยัง อ่าหนึ่งแล้ว อ่าสองแล้ว อ่าสามแล้ว อ่า เสร็จ อ่าสี่ เห็นไหม สามนาสามวินาทีทำเสร็จแล้วโคตรไว แล้วก็โยนเหรียญต่อแล้วก็วิ่งต่อ โอ้โห ทำเนียนก็ได้นี่ฆาตกรไม่ได้อยู่ใกล้ๆนี่ วิ่งไม่หยุดเลย โอ้โห ดูครับ วิ่งตั้งแต่เปิดเกมมาจนนี้ยังยังยังไม่หยุดวิ่งนะครับ โอ้โห คนอื่นมันไม่สงสัยอะไรมั้งเหรอ ว่าเล่นโปรไง โอ้เนี่ย เนี่ยมันเป็นแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยสิบเก้าคนเดียวเนี่ย อ่า โห ยิงด้วย โอ้โห ถ้าเล่นอย่างนั้นไม่ต้องเล่นดีกว่าไหม <laughs> ออกเซิร์ฟไปหมดเลยนี่ อ่า ฆาตกรก็ ฆาตกรก็ไม่ได้เก่งด้วยตอนนี้ ถ้าเก่งนี่แบบไล่ตัวนั้นได้รู้เลยว่ามันเล่นโปร อันนี้แบบเหมือนยังไล่พวก player เก่งๆไม่ค่อยได้ อ่า โดนเรียบร้อย โดนรังแก โดนถีบไป อันนี้ก็โยนเหรียญไม่หยุด ฆาตกรไม่ยอมแพ้ว่ะ ฆาตกรใจสู้ว่ะ เหมือนผมเลย ใจสู้แบบนี้แหละ เดี๋ยว ตี มันจะไล่เกตนะ ไล่เกตเสร็จปุ๊บ ทำไงครับ อ่า โอ้โห แม่นจริงๆ ยิงโคตรแม่น ประชดหรอก ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเล่นเก่งแล้วทำไมมันรอดอยู่คนเดียว รอดหลายหลายตาเลย ก็เลยมาอัดคลิป ตอนนี้ก็ฆาตกรก็ เหมือนจะไล่ใครอะ ไล่ เอเลียส แล้วก็ไม่น่าละ แพ้ละอ่าเรียบร้อย โอ้ย อ่ารอบนี้รอบนี้ไอคนเล่นโปรก็เป็นเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเนี่ยครับเล่นโปรนะยืนนิ่งก่อนรอบแรกอ่า ขึ้นมาแล้ว คนอื่นก็ปั่นเครื่อง แล้วเสร็จปุ๊บก็ โยนอ่าปลาในละอ่าจะเก็บคนแรกได้ไหมอ่าเรียบร้อยคนแรกเสร็จเลย ไวมาก ไม่ต้องถามนะ stamina มีมีเป็นร้อยมีเป็น infinity วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่หมดเลย เดี๋ยว โอเค แล้วก็อ่าตีนะตีตี โอ้ยยิงไม่โดน อืม เหมือนวิ่งไล่แบบจน stamina หมดอะ อ่าแพ้แพ้ งงไหมเนี่ยอุ้ยแพ้ได้ไงอ่ะเห็นมันวิ่งไม่อุ้ยทำไมมันวิ่งไม่หยุดเลยวะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมยิงไม่อุ้ยทำไมวะทำไมวะแพ้เพราะอะไรเนี่ย เรากากเกินไปเหรอ อุ้ยทำไมฆาตกรคนนี้มันวิ่งไวไม่หยุดเลยวะบล็อกทีหนึ่งเอ้ยโอ้ยแล้วก็ปาดาวอืมเรียบร้อย ไม่ใช่ดาวสี่ดาบดิเออปาปาขึ้นดาบไป อืม โอ้ย สเต็ปจูบนี่คืออะไรกัน โอ้โหสเต็ปจูบโคตรโคตรดีเลยครับอ่าแล้วก็โดนด้วยครับอืมตาย กี่คนแล้วเนี่ยสองคนแล้วเนี่ย เขาจะไล่ใครก่อนไล่เกต โอเค โอเคไม่อยากไล่เกตไล่ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดตามเครื่อง มาปุ๊บทำอะไรยืน ยืนดูสถานการณ์ แล้วก็อ่าอ่าซ้ายขวาซ้ายขวาเอาไปไปออกแล้ว โอเควิ่ง วิ่งไปดูดิว่ามันจะปาตอนไหน อ่า เล่นโปรแล้วถือว่าเราก็ไม่ได้ตาเล่นโปรแต่ว่าไม่ได้ถือว่าตาบอดนะ <laughs> โปรก็คือโปรถ้าสายตาคนก็มันก็เห็นหมด <laughs> โอเค อ่าตายเลือดเริ่มหมดแล้วตายตายโอ้ตายแล้ว เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเออ เรียบร้อย last man standing มาแล้ว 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 ทุบไปทีนึง ตีลูกน้องแล้ว เกต เกตทำอะไร โอ้ย ตีไม่โดน โอ้ย เกต เกต โอ้ย เกต อืม อืม โอ้ย กระตุกมาก โอ้ย โอ้ย โดน โดนลูกน้องตี โอ้ย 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 เจ็บ เจ็บ เจ็บจังเลย เจ็บจังเลย โอ้ย โอ้ย เอ้ย โดนตีแล้ว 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 อ้าว เจ็บ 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 เจ็บแขนเลย เจ็บแขนเลย โอ้ย เลือด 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 ตาม ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เอื้อ เรียบร้อยตาย ความสนายเจือ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันชนะ ชนะเพราะโปร เอ้ย รับไม่ได้ รับไม่ได้ โอเค ดู ดูต่อไปนะครับ อ่า เป็น เป็นคนรอด เอา เป็นผู้เอาชีวิตรอดนะครับ เอ้ย ปั่นเครื่องดีกว่า เออ เอ้ย ปั่นเครื่อง อ่า แป๊บเดียว อีกเสร็จแล้ว เออ อ้าว ไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเชนหายไปไหนวะอุ้ย เย้ ดีใจเลย ว้าว ดีใจ ดีใจ เย้ โดนแบนแล้ว เฮ้ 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 ดีใจเลย เย้ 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 ดีใจ ดีใจเว้ย ไปแล้ว <laughs> โอ้ย